ให้พูด จะแกะจะแกะ ได้ผมบอก ลงทานนะคะ ลงทานค่ะ
หนองหลุมนะครับวัดชัยหนองหลุม ท่านอยากเป็นเจ้าศรัทธาแผ่นทองนะครับก็เรียนเชิญเนอร์ทางด้านทิศหน้าทางด้านทิศเหนือนะครับ สถานที่บวงสรวงเนี่ยมันมีทางด้านทิศเหนือน้อมเรียนเชิญแท่งละหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านปูจาเรียบร้อยแล้วก็เขียนชื่อ ตัวเองครอบครัวก็ดีนะครับนะเขียนชื่อเขียนตัว นามสกุลจะได้วันเดือนปีเกิดก็ได้เอาไปจอมไว้ที่ตังเพิ่นเตรียมกันไว้หั่นนะครับเสร็จจากนั้นก็จะได้ ผู้ประสานงานจะได้นำไปเททองในเป็นลำดับต่อไปนะครับดังนั้นก็ ปัจนี้ก็ยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ท่าน ญาติโยมก็ได้ ท่านที่กราบพระประธานนะครับว่าโดยนะครับเรียนเชิญไปทางด้านบนกันเด้อ จะมาไหว้
วาโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุ
โมแป้งนะ
สอนนะนักเรียนว่ะ อันนี้ปะได้สอนนักเรียนได้ มันติด มันพ่ออันนี้
มันเหมือนเหมือนเขย่า
มันเหมือนที่อันติดกาดธรรมดา
นี่มันไอ้นั่น
ขายตรงไหนก็ได้อ่ะ
เรียนเชิญนะครับเป็นสมัยก่อน
เจ้าอ๋อ
นะ
จะยันโตโพธิยา นันเดวะตโนเอวังตังเวจโยโหเยจยโส มังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสิเส วิโภคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปะโต สุนัขตังสมังกาลัง
เอาแห่กันขึ้นมาอ้อมไปทางด้านหน้านะครับเนาะอ้อมไปทางด้านหน้า โอ้เอาละครับมาช่วยกันมาช่วยกันทางคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้าน พ่ออุ้ยแม่อุ้ยหมู่เฮาช่วยกันนะครับตอนนี้แห่กันขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ อ่า นะครับนี่แห่กันขึ้นมาแล้วนะครับนี่พี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านไกลนะครับนะแห่แห่กันขึ้นมานะครับนะตรงขึ้นมานะครับ โอ้ โห พี่เออน่ะเอาโหกันขึ้นมาครับแน่นหนานะครับนะอ่าขึ้นมานะครับขึ้นมาเรียบร้อยก่อน เอามาต้อมกันขึ้นมาตั้งบนพี่เลยนะครับขึ้นมาขึ้นมาขยับกันขึ้นมาครับ อ่า อ่า ครับนำกันขึ้นมานะครับนี่คือขบวนผ้าป่าสามัคคีนะครับของพี่น้องศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทุกทุกท่านนะครับนะ อ่าต้นผ้าป่าสักที่เข้าตั้งในจะครบจะได้ก่อน เอาไปเป็นพิธีการ รอลองเราหาจัดสถานที่เลยนะครับแต่ด้านในเนาะต้นองค์พระป่ามีประมาณสามสิบกว่าต้น โอ้สามถึงสี่สิบพุทธครับหลั่งไหลกันเข้ามาขอบคุณคุณแม่บ้านไปนั่งพักผ่อนกันเรื่องกินน้ำอิ่มอิ่มปุ้ยแม่ป้าเช่นกันนะครับเดี๋ยวก็เอาปอนพร้อมกันนะครับรอสถานที่ตอนนี้นะครับพี่น้องสปะสปังมากันนะครับบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านไกลละต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างอำเภอนะครับเนาะโอ้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อจะได้ร่วมในการหาจตุปัจจัยในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับก่อสร้างยังสถานปฏิบัติธรรมนะครับแห่งนี้คือสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะครับเนาะตะพื้นก็จะได้เป็นทุนในการปูกระเบื้องนะครับเนาะอ่า หลวงเป็นคำ นะครับเลี้ยงน้ำนะครับ ชื่อมีเสียงที่เปิดรายการได้อาดี เลี้ยงขนมสักนะครับสุดท้ายนะครับของชดารัตน์สุรินทร์สุรินทร์รัตนวงศ์ตระกูลชาพนาว
มีแจงพุทธเนอร์พี่น้องครับ
มีแกงซุปเนอร์พี่น้องค่ะ
นะครับโอ้ คุณครูเนี่ยการศึกษานอกระบบวันนี้มาร่วมกิจกรรมนะครับ กับข้าวกับปลาเพียบนะครับมาทางนี้ นะครับเทจานหอมมีจานมีเลี้ยงน้ำเนาะ มีนะครับน้ำนะครับมาตรงนี้พี่น้องหนองกายเข้ากองโอ้จากวัดหนองกายนะครับนะเข้ากองมีตังเพนะครับ เข้ากองมีตังเพเนอร์ของพี่น้องคณะสัตยาวัดหนองกายกลุ่มแม่บ้านนะครับ อ่าและแม่เลี้ยงหลวงเราวันนี้ไม่พาเอาอย่างมาวันนี้ครับอ่าต้นมา แม่หลีวันนี้นะครับ โอเคแค่จัดโต๊ะแล้วบัดเดียวในเที่ยงไปหมดแล้วนะครับนะโอ้โหบัดลำเลยนะครับมีแจกน้ำที่แม่บ้านนะครับสันปยางเอาแจกน้ำนะครับนี่ไปที่แจกน้ำอย่างเดียวนะมีทั้ง ข้าวผัดนะครับ มาเลยนะครับข้าวผัดอยู่ตรงนี้มีแห่งประมาณส่วนหนึ่งอยู่นะครับมาบวยก็ได้บวยขนมครกนะ อันนี้สุดยอดนะครับนะตอนนี้กำลังกัน ครับใช่นะโอ้ด้วยความขยันหมั่นเพียรหลุมมันนักแม่บ้านหมุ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 นนะครับโอ้โหเนี่ยด้วยความรวดเร็วทันใจนี่ความชำนาญครับนะความชำนาญความชำนาญโอ้เป็นบุญเป็นกุศลได้นะครับนะครับขนมครกมีตังเพนะครับนะเดี๋ยวจะไปพูดจากกันเนาะมีตังเพเนอร์ ขนมครก
งานของเราของแท้นะครับ นะครับแต่กลางนี่ก็โอ้กินกันล้ำนะครับถ้าเอากินกันเต็มที่เป็นบุญเป็นกุศลเนอะนะครับนะ ได้บุญได้กุศลอย่างน้อยเขาก็จะได้มาครับสวัสดีครับโอ้โหพ่อเลี้ยงมาเลี้ยงมานั้นปรดาเลี้ยงน้ำดื่มนะครับนะลัดดาทิพจรสันปยาน้ำดื่มเช่นกันนะครับวันนี้ น้องอ้อลุงวินนะครับน้ำดื่ม